เรามาอยู่ที่ตลาดสด ที่กัมพูชาเรียกว่าตลาดไม่รู้ เดี๋ยวพาเดินชมก่อน โซนนี้ก่อน ของสดของสดเฮ้ยของสดสดจริงๆ สังเกตที่พื้น
ហើយខ្លាញ់កដុំ
สดจริงๆ มีเนื้อมีหมูมี ของแห้งมี นะ อยากกินร้านพวกกาแฟร้อนอะตรงไหน นี่อะไรไส้กรอกเหรอ นี่เหมือนไส้กรอกเลย
ใช่
เหมือนไส้อั่วใช่ไหมหม่ำอ่ะไม่ใช่หม่ำเนาะ โอ้ไม่ไหวเหนียวอ่ะ โอ้โหนี่โซนเนื้อ
那边有，那边有烤的。
โอ้โห มีเนื้อมีไก่มีหมู นี่เป็นโซนเขาขายเป็นเนื้อ
นี่เนื้อ
ตรงนู้นจะเป็นของกิน
ไก่
เดี๋ยววนมาตรงนี้ก่อนวนมาตรงนี้ก่อนนี่ไก่นี่ไก่ นี่ไก่นี่ไก่ ถ่ายที่ไหน ถ่ายคลิปไปเลย เดี๋ยวพี่จะถ่ายพี่ไปเลย
เอาเลยคลิปใช่ไหม
ถ่ายคลิปเลย ถ่ายไปเรื่อยเอานี่ขายปลานี่ขายปลา เอาวายดีกว่าวายกดวายแป๊บนึง วายเดี๋ยวเห็น เยอะดีเนาะ อ้าว ไป โอ้แม่ค้าเยอะลูกค้าก็เยอะนะเนี่ยนี่ร้านเขาก็แบ่งเป็นไก่เป็นเนื้อเป็นหมูนะ กัมพูชา พาไปชม มีเนื้อมีหมูมีไก่ แล้วก็เป็นแบบพวกร้านชำนะเป็นร้านชำ
เดินมาเดินไปเรื่อย
รู้สึกจะเป็นร้านขายกับข้าวนะตอนนี้เป็นร้านขายกับข้าวนะ โอ้นี่เขากำลังเผาขนของวัวใช่ไหม หมูหรือเนื้อ วัว นี่กำลังเผาขนเลย ไปดู ฮะ อะไรครับ เผา
<laughs> เดี๋ยวเผา
เป็นเนื้อเป็นเนื้อเป็นเนื้ออันนี้ไงเป็นขา วัวขาวัว เป็นขาวัวแบบนี้ ไม่เอาครับไม่เอา <laughs> ยังไม่เอาครับพี่
อะไรอะป๋า
อ้าวมาชมกันต่อนะครับอันนี้ขายอะไรเป็นก๋วยจั๊บเลยอ่ะ นี่ก๋วยจั๊บหรือเปล่าเนี่ย คล้ายๆก๋วยจั๊บแต่ว่าเขาเป็นเส้น ก๋วยเตี๋ยวแหละเป็นก๋วยเตี๋ยว ใช่ไหมครับเป็นก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม โอ้นี่ขนมฝักบัว ขนมฝักบัวนะเนี่ย เป็นขนมวงๆนะผมเคยเห็นเคยนี่กำลังทำขนมฝักบัวนะครับที่ นี่ขนมฝักบัวนะ เหมือนที่บ้านเราล่ะนะฮะ แล้วเขาก็จะมีขายก๋วยเตี๋ยวด้วยนะตอนนั้นร้านนี้ แต่ฝักบัวที่นี่อันจะใหญ่นิดนึงนะเหมือนอันเขาทำอันใหญ่ ตรงนี้ก็เป็นโซนของกินละ นี่ขนมฝักบัว ขายก๋วยเตี๋ยวด้วยใช้หม้อไฟหม้อถ่านเตาถ่านนะ ใช้เตาถ่านนะเชฟเดี๋ยว
ขนมจีน
นี่เขายังใช้เตาถ่านอยู่เลยนะ ได้ feel เลยนะเนี่ย ไปชมกัน อู้เดี๋ยวอันนี้คือเมนูอะไร อ๋อเป็นขนมจีนนี่เป็นขนมจีน
ចាំ
อ๋อนี่ก็เป็นขนมจีนร้านนี้ขายขนมจีน สีเขียวๆน้ำยาอะไรเขาน้ำยาอะไรอ่ะ เขียวหวานเหรอ อันไหนปลา เป็นขนมจีนนะครับเป็นขนมจีน นี่เขาขายจานเท่าไหร่อ่ะ เมื่อวานเราเห็นขนมจีน40 บาท 4,000 ริว อ๋อเป็นเหมือนน้ำยาไก่แหละดูน้ำยาไก่เลย เดี๋ยวเลยน้ำยาไก่ เขากำลังตักโอ้ขายดีมากแป๊บเดียวจะหมดแล้ว ร้านก๋วยเตี๋ยวติดกันเลย 3-4 ร้านเลย ร้านก๋วยเตี๋ยวติดกันเลย แต่เขาก็ขายได้กันนะ อ้าวมา อันนี้อะไรอ่ะเอาแตงดอง อันนี้เขาเป็นแตง เขาจะเป็นแตงดองนะ ใช่ไหมใช่แตงไหม แตง นี่เป็นแตงเป็นแตงเป็นแตงดองเนี่ยเขาใส่เป็นถุงถุงละกี่บาทอะแบบเนี้ย
20
20 บาท เป็นแตงดองนะ ฮะ อันนี้คืออะไรอะพี่
อันนี้ปลา
อันนี้ปลาเหรอ ปลาอะไรอะ
ปลาเล็กๆอ่ะ
ไม่รู้ ฮะ
ปลาเล็ก
ปลา
ปลาเล็กๆอ๋อปลาเล็กๆมาบดอย่างนี้เหรอพี่ อ๋อก็เลยเป็นรูปแบนๆอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อนี่คือปลา
ๆใส่เครื่องใส่อะไรเนี่ย
อ๋อนี่คือผสมมาเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
นี่ขายยังไงครับเนี่ย
อันละ10 บาท
10 บาท เฮ้ยต้องลองว่ะเดี๋ยว อย่างนี้ต้องลอง 10 บาท
ลองสิ
ลองดิมา เอามาคนละอันไหม
เอาเลย
ฮะเอาเลยดิคืออะไรวะ
ไม่
พี่ไม่ต้องใส่หรอก นี่มาอย่าหาถุงหาตังค์ก่อน มีทิชชู่ปะไม่ต้องใส่หรอกผมหยิบเลย อ๋อแกกลัวเปื้อนเออดี นี่อันนี้คือปลา
ปลาบ่นแล้ว อะไรสักอย่าง
แล้วเขาก็บดมารสชาติคล้ายพวกทอดมันนะคล้ายๆทอดมันเนี่ย
ประมาณนั้น
แต่เขาทำเป็นแบนๆ อ๋อเขาปลามาบด อร่อยเว้ย ไอ้อร่อย จริงอ่ะเนี่ย
อร่อยกินเยอะๆพี่อร่อยกินเยอะ
อ่ะ ต่อไปต่อ โหตลาดสดขายดีมาก นี่ขายกับข้าว โอ้นี่ โห ร้านขายเยอะมากเลย นี่ขายกับข้าวข้าวแกงข้าวแกง ตลาดนี้คนเยอะเว้ย นี่ขนาดกี่โมงกี่โมง3 โมง
3 โมงกว่า
คนยังเยอะอยู่เลยอ่ะ โหดูแกงเขาสิ มีต้มจืดแต่เขาบอกว่าคนที่นี่เขาชอบกินผัดที่เป็นน้ำมากกว่าเป็นผัดผักแห้ง ผัดผัก โอ้โห เขาห่อเป็นถุงไว้เลยนะ ก็กินอ่ะ นี่เหมือนแกงฟักทองแหละ เหมือนพวกแกงเลียง นี่ขายเป็นถุงละกี่บาทอ่ะ
อยากรู้เหรอ
ผมว่าถุงละประมาณ30 บาท ใช่ไหม แล้วเขาตักเป็นถุงราคาเท่ากันไหม ถุงเมื่อกี้กี่บาทครับเนี่ย30ไม่ถุงละกี่บาท30 บาทอ๋อไม่เอาไม่เอา <laughs> ถามไม่เฉย
บอกอยากรู้
อยากรู้เฉย อ๋อเขาขายถุงละ30 บาทนะครับถุงละ30 บาท ด้วยความอยากรู้ของเรา ไม่ของพี่เขาเลยผมไม่เอา ตักให้พี่เขาเลยใช่ครับให้พี่เขาเลย
ไอพี่เลยไปเอา
พี่คนนี้จะเอาใช่ไหม อันนี้เรียกแกงอะไรอ่ะเหมือนไตปลาเลยอ่ะ นี่แกงไตปลาปะเนี่ย นี่ที่ตลาดที่กัมพูชานะครับ โอ้โหน่ากินนะเนี่ย อ๋อเขาขายเป็นถุงถุงละ30 บาทนะครับ ทุกอย่าง30 บาทเลยนะ นี่ก็น่าจะคล้ายๆกัน อ๋อโอ้โหเดินแล้วก็เพลินน่ะ นะเอ้ยนี่มันเดี๋ยว อันนี้เหมือนจกเสอะ อ่ะไปก่อนครับไปก่อน ตลาดเขาใหญ่เนี่ย อันนี้เหมือนปลาร้าจกเสอะเลย รู้จักไหมจกเสอะ
ไม่รู้อ่ะ
อ่ะไปดูดิเขามีอะไรโอ้มีปลาย่างด้วยตรงนี้ โอ้นี่เขาขายขนม มีขนมก็ทำสดๆ โอ้ มีทั้งควันรถทั้งควันปลาย่างเนาะ โอ้นี่ปลาดุกย่างปลาดุกย่าง
ต้นก็มีนะ
เออมีปลาดุกปลาย่างปลาช่อนย่างด้วยนะครับ โอ้ นี่เขาขายตัวละกี่บาทอะปลาดุกเนี้ย ตัวไม่ใหญ่นะถ้าเป็นบ้านเราจะเป็นตัวใหญ่เนาะ อันนี้ก็เป็นแบบตัว
ปลาธรรมชาติ
ไซส์เล็ก
ปลาธรรมชาติอ๋อไม่ใช่ปลาดุกเลี้ยงเขาบอกว่า
ไม่ใช่ไม่เลี้ยงปลาเลี้ยง
อันนี้คือปลาธรรมชาติตัวละเท่าไหร่พี่อย่างนี้เท่าไหร่
ตัว 40 50 30
ตัวละ40 50 นะตัวหนึ่งอะเนื้อมันคงแน่นเลยนะ
มา
มันคงแน่นเลยนะเนื้อมันอะเพราะเป็นปลาธรรมชาติใช่ไหม
ปลาธรรมชาติ
อ๋อแม่ค้าบอกว่านี่คือเป็นปลาธรรมชาติ
อร่อยอร่อยอ่ะ
นี่ปลาธรรมชาตินะ ตัวละ40 บาท
จ้า
ที่ตลาด ประเทศกัมพูชานะเขาเรียกตลาดอะไรพี่ อันนี้เขาเรียกว่าตลาดอะไร
ซาตรม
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 อันนี้ตลาดซาตรม เป็นปลาดุกตัวไม่ใหญ่ นะแต่เขาบอกว่าเป็นปลาดุกจากธรรมชาตินะ เพราะว่าเป็นเหมือนไปตกเอาไปหว่านแหเอางี้นะใช่ไหมพี่ แต่ถ้าเป็นบ้านเรานี่ตัวใหญ่เลย เป็นตัวใหญ่แบบปลาดุกเลี้ยง เป็นปลาดุกเลี้ยงแต่ว่านี่ก็เป็นธรรมชาติเลยใช่ไหมแล้วก็มีน้ำจิ้มให้ด้วยอ๋อ
ค่ะอันนี้ธรรมชาติ มีน้ำจิ้ม
มีน้ำจิ้มให้ด้วยนะครับเออ
อร่อยอร่อยอ่ะ
อร่อยอร่อยดีนะบอกอร่อยอร่อย <laughs> เออ ครับตลาดก็จะประมาณนี้แหละเนี่ยประมาณนี้นะ แล้วก็จะมีหลากหลายนะครับ เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันดีกว่า มากับเชฟเดี่ยว